ลีน่าจังเหน็บจินตหราอย่างแรง เหตุชวนลุงพลมาฟีเจอริ่งเต่างอย จากกรณีที่ลุงพลแห่งบ้านกกอก ซึ่งเป็นที่รู้จักจากคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ได้ร่วมฟีเจอริ่งกับหมอลำสาวเสียงพิณ จินตหราพูนลาภในบทเพลงเต่างอยสำหรับใช้ขึ้นเวทีวันไหว้ศาลพญาเต่างอย จังหวัดสกลนครในวันที่ 1 กันยายนนี้ ก็ทำให้มีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย ทั้งทางบวกและทางลบล่าสุดลีน่าจังเจ้าของเพจข่าวโหดได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนเพจ ซึ่งในช่วงหนึ่งระหว่างไลฟ์สดนั้นมีชาวเน็ตบอกว่าอยากเป็นเมียน้อยลุงพล ด้านลีน่าจังก็ตอบว่าลุงพลชมพู่เหรอ ข่าวมันยังไม่อ่านเลย เลื่อนเจอข่าวสะบัดไปเลยเกลียดชิบหาย จินตหราหน้าโง่ และพวกคนไทยกับนักข่าวช่องทีวีต่างๆ บ้าบอคอแตก
อีอาร์มบอกแม่อยากเป็นเมียน้อยลุงพลลุงพลกกอกชมพู่เหรอ ข่าวมันกูยังไม่อ่านเลย พอกูเลื่อนเห็นข่าวมันกูสะบัดไปเลยกูเกลียดชิบหายเลย กูเกลียดชิบหายเลยกูว่าคนไทย ทั้งอีจินตหราหน้าโง่กับไอ้พวกคนไทยกับนักข่าวช่องทีวีต่างๆแม่งบ้าบอคอแตก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ